พุทธสมาคมอำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร ขอเชิญท่านฟัง มงคลชีวิต มงคลชีวิต ข้อที่สิบเก้า งดเว้นจากบาป ก่อนจะแต่งตัวให้สวยงาม เราจำต้องอาบน้ำ ชำระล้างสิ่งสกปรกออกก่อน ฉันใด ก่อนจะปรับปรุงใจให้สะอาดบริสุทธิ์ มีคุณธรรมสูงขึ้น เราก็จำต้องงดเว้นจากบาปทั้งปวงก่อน ฉันนั้น บาปคืออะไร สิ่งของที่เสีย เรามีชื่อเรียกต่างๆกันไป เช่นบ้านเสีย เราเรียกบ้านชำรุด อาหารเสีย เราเรียกอาหารบูด เป็นต้น คำจำพวกที่ว่าบูด ชำรุด แตก หัก ผุ พัง เน่า ขึ้นรา เป็นต้นเหล่านี้ ถ้าพูดรวมๆ เราเรียกว่าเสีย หมายความว่ามันไม่ดี อาการเสียของจิตก็เหมือนกัน เราเรียกแยกได้หลายอย่าง เช่น จิตเศร้าหมอง จิตเหลวไหล ใจร้าย ใจดำ ใจขุ่นมัว เป็นต้น แล้วแต่จะบอกอาการทางไหน คำว่าเศร้าหมอง เหลวไหล ต่ำทราม ร้ายกาจ เป็นคำบอกว่าจิตเสีย ซึ่งสิ่งที่ทำให้จิตเสียนี้ ทางพระพุทธศาสนาท่านใช้คำสั้นๆว่าบาป คำว่าบาปจึงหมายถึงสิ่งที่ทำให้จิตเสีย คือมีคุณภาพต่ำลงนั่นเอง ไม่ว่าจะเสียในแง่ไหน ก็เรียกว่าบาปทั้งสิ้น กำเนิดบาป การกำเนิดบาปในทัศนะของศาสนาอื่นๆ ต่างกับพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก เช่น ในศาสนาอื่นสอนว่า บาปจะเกิดเมื่อผิดคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้า เช่นพระผู้เป็นเจ้าสั่งให้นึกถึงพระองค์อยู่เป็นประจำ ถ้าลืมนึกถึงไปก็เป็นบาป หรือในบางศาสนาก็สอนว่า พระเจ้าสั่งไม่ให้เอ่ยพระนามของพระองค์โดยไม่จำเป็น ถ้าใครเอ่ยพระนามพร่ำเพรื่อก็เป็นบาป สำหรับพระพุทธศาสนานั้น เนื่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงฝึกสมาธิมาอย่างดีเยี่ยม ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน เป็นผลให้พระองค์ทรงเห็น และรู้จักธรรมชาติของกิเลส อันเป็นต้นเหตุแห่งบาปทั้งหลาย ได้อย่างถูกต้องตามความเป็นจริง และสามารถกำจัดกิเลสเหล่านั้นออกไปได้โดยสิ้นเชิงและเด็ดขาด พระองค์ได้ตรัสสรุปเรื่องการกำเนิดของบาปไว้อย่างชัดเจนว่า นัตถิปาปังอกุปปโต บาปย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้ไม่ทำบาป อัตนาวกตังปาปัง อัตนาสังกิลิสติ ใครทำบาป คนนั้นก็เศร้าหมองเอง อัตนาอกตังปาปัง อัตนาววิสุทธติ ใครไม่ทำบาป คนนั้นก็บริสุทธิ์ พระพุทธวจนะนี้เป็นเครื่องยืนยันการค้นพบของพระองค์ว่า บาปเป็นเรื่องเฉพาะตัว ไม่ใช่สิ่งที่ติดต่อกันได้ ใครทำบาป คนนั้นก็ได้บาป ใครไม่ทำบาป ก็รอดตัวไป พ่อทำบาปก็เรื่องของพ่อ ลูกทำบาปก็เรื่องของลูก คนละคนกัน เปรียบเหมือนพ่อกินข้าว พ่อก็อิ่ม ลูกไม่ได้กิน ลูกก็หิว หรือลูกกินข้าว ลูกก็อิ่ม พ่อไม่ได้กิน พ่อก็หิว ไม่ใช่พ่อกินข้าวอยู่ที่บ้าน ลูกอยู่บนยอดเขาแล้วจะอิ่มไปด้วย เพราะเป็นเรื่องเฉพาะตัว ใครทำใครได้ ดังนั้น ตามความเห็นของพระพุทธศาสนา บาปจึงเกิดที่ตัวคนทำเอง คือเกิดที่ใจของคนทำ ใครไปทำชั่ว บาปก็กัดกร่อนใจของคนคนนั้น ให้เสียคุณภาพ เศร้าหมองขุ่นมัวไป ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานไป ไม่เกี่ยวกับคนอื่น วิธีล้างบาป เมื่อทัศนะในเรื่องกำเนิดบาปต่างกันดังกล่าว วิธีล้างบาปในศาสนาที่มีพระเจ้า กับการแก้ไขพฤติกรรมในพระพุทธศาสนา จึงห่างกันราวฟ้ากับดิน ศาสนาที่เชื่อพระเจ้า เชื่อผู้สร้าง ผู้ศักดิ์สิทธิ์ สอนว่า พระเจ้าทรงไว้ซึ่งสิทธิขาด ที่จะยกเลิกบาปให้ใครๆได้ โดยการไถ่บาป ขออย่างเดียวให้ผู้นั้นภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้าก็แล้วกัน แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้แจ้งโลก หาใครเสมอเหมือนมิได้ ตรัสสอนไว้ว่า สุทธิอสุทธิปัจจตัง ความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นเรื่องเฉพาะตัว นานโยอัญญังวิโสทเย ใครจะไถ่บาป ทำให้คนอื่นบริสุทธิ์ไม่ได้ พระพุทธวจนะทั้งหมดนี้ ปฏิเสธทัศนะที่ว่า บาปของคนหนึ่ง จะตกทอดไปยังอีกคนหนึ่งได้ และปฏิเสธลัทธิที่ว่า บาปที่คนหนึ่งทำแล้วจะมีผู้หนึ่งผู้ใด มาถ่ายถอนให้ได้ ในพระพุทธศาสนา มีวิธีการแก้ไขบาปอกุศล ที่เคยพลาดพลั้งกระทำไป ได้อย่างมีเหตุผลดังนี้ สมมุติว่า เรามีเกลืออยู่ช้อนหนึ่ง ใส่ลงไปในน้ำหนึ่งแก้ว เมื่อคนให้ละลายแล้วลองชิมดู ผลเป็นอย่างไร ก็เค็ม ถ้าเอาน้ำแก้วนี้ใส่ลงในถังน้ำ แล้วเติมน้ำให้เต็ม ชิมดูเป็นอย่างไร ก็แค่กร่อยๆถ้าเอาน้ำในถังนี้ใส่ลงในแท้งน้ำฝนใบใหญ่ ชิมดูเป็นอย่างไร ก็จืดสนิท เกลือหายไปไหนหรือเปล่า เปล่ายังคงอยู่ครบถ้วนตามเดิม แล้วทำไมไม่เค็ม ก็เพราะน้ำในแท้ง มีปริมาณมาก มากจนสามารถเจือจางรสเค็มของเกลือจนกระทั่งหมดฤทธิ์ เราจึงไม่รู้สึกถึงความเค็ม ภาษาพระท่านเรียกอัปโพหาริก หมายความว่า มีเหมือนไม่มี คือเกลือนั้นยังมีอยู่ แต่ว่าหมดฤทธิ์เสียแล้ว ถือได้ว่าไม่มี เช่นกัน วิธีแก้ไขบาปในพระพุทธศาสนาก็คือ การหยุดทำบาป แล้วตั้งใจทำความดี สร้างสมบุญให้มากเข้าไว้ ให้บุญกุศลนั้นมาทำให้ผลบาปทุเลาลงไป การทำบุญอุปมาเสมือนเติมน้ำ ทำบาปอุปมาเสมือนเติมเกลือ เมื่อเราทำบาป บาปนั้นก็ติดตัวเราไป ไม่มีใครไถ่บาปแทนได้ แต่เราจะต้องหมั่นสร้างบุญกุศลให้มาก เพื่อมาทำให้บาปมีฤทธิ์น้อยลง หรือให้หมดฤทธิ์ลงไปให้ได้ งดเว้นจากบาปหมายความว่าอย่างไร งด หมายถึง สิ่งใดที่เคยทำแล้วหยุดเสีย เลิกเสีย เว้น หมายถึง สิ่งใดที่ไม่เคยทำ ก็ไม่ยอมทำเลย งดเว้นจากบาป จึงหมายความว่าการกระทำใดก็ตาม ทั้งกาย วาจา ใจ ที่เป็นความชั่ว ความร้ายกาจ ทำให้ใจเศร้าหมอง ถ้าเราเคยทำอยู่ ก็จะงดเสีย ที่ยังไม่เคยทำ ก็จะเว้น ไม่ยอมทำโดยเด็ดขาด สิ่งที่ทำแล้วเป็นบาป คืออกุศลกรรมบทสิบ ได้แก่ หนึ่ง ฆ่าสัตว์ เช่นฆ่าคน ยิงนกตกปลา รวมถึงทรมานสัตว์ สอง ลักทรัพย์ เช่น ลักขโมย ปล้น ฉ้อโกง หลอกลวง คอร์รัปชัน สาม ประพฤติผิดในกาม เช่น เป็นชู้ ฉุดคร่า อนาจาร สี่ พูดเท็จ เช่น พูดโกหก พูดเสริมความ ทำหลักฐานเท็จ ห้า พูดส่อเสียด เช่น พูดยุยงให้เขาแตกกัน ใส่ร้ายป้ายสี หก พูดคำหยาบ เช่น ด่า ประชด แช่งชักหักกระดูก ว่ากระทบ เจ็ด พูดเพ้อเจ้อ เช่น พูดพล่าม พูดเหลวไหล พูดโอ้อวด แปด คิดโลภมาก เช่นอยากได้ในทางทุจริต เพ่งเล็งทรัพย์คนอื่น เก้า คิดพยาบาท เช่นคิดอาฆาต คิดแก้แค้น คิดปองร้าย สิบ มีความเห็นผิด เช่นเห็นว่าบุญบาปไม่มี เห็นว่าพ่อแม่ไม่มีพระคุณ เห็นว่าตายแล้วสูญ เห็นว่ากฎแห่งกรรมไม่มี วิธีงดเว้นจากบาปให้สำเร็จ คนเราประกอบขึ้นด้วยกายและใจ โดยใจจะเป็นผู้คอยควบคุมกาย ให้ทำหรือไม่ให้ทำสิ่งต่างๆ ตามที่ใจต้องการ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกอย่างมีใจเป็นใหญ่ สำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าใครมีใจชั่วเสียแล้ว การพูดการกระทำของเขาก็ย่อมชั่วตามไปด้วย เพราะการพูดชั่วทำชั่วนั้น ความทุกข์ก็ย่อมตามสนองเขา เหมือนวงล้อเกวียนที่หมุนเวียนตามบทขยี้รอยเท้าโคที่ลากมันไป แต่ถ้ามีใจบริสุทธิ์ การพูดการกระทำก็ย่อมบริสุทธิ์ตามไปด้วย เพราะการพูดการกระทำที่บริสุทธิ์ดีงามนั้น ความสุขก็ย่อมตามสนองเขา เหมือนเงาที่ไม่พรากไปจากร่างฉะนั้น ดังนั้น ผู้ที่ปรารถนาหาความสุขความก้าวหน้าทั้งหลาย จึงต้องฝึกใจตนเองให้งดเว้นบาป ซึ่งทำได้โดย ต้องฝึกให้ใจมีหิริโอตตัปปะเสียก่อน หิริโอตตัปปะคืออะไร หิริคือความละอายบาป ถึงไม่มีใครรู้ แต่นึกแล้วกินแหนงแคลงใจ ไม่สบายใจ เป็นความรู้สึกรังเกียจ ไม่อยากทำบาป เห็นบาปเป็นของสกปรก จะทำให้ใจของเราเศร้าหมอง จึงไม่ยอมทำบาป โอตตัปปะ คือความเกรงกลัวผลของบาป เป็นความรู้สึกกลัว กลัวว่าเมื่อทำไปแล้ว บาปจะส่งผลเป็นความทุกข์ทรมานแก่เรา จึงไม่ยอมทำบาป สมมติว่าเราเห็นเหล็กชิ้นหนึ่งเปื้อนอุจจาระอยู่ เราไม่อยากจับต้อง รังเกียจว่าอุจจาระจะมาเปื้อนมือเรา ความรู้สึกนี้เปรียบได้กับหิริ คือความละอายต่อบาป สมมติว่าเราเห็นเหล็กท่อนหนึ่งเผาไฟอยู่จนร้อนแดง เรามีความรู้สึกกลัว ไม่กล้าจับต้อง เพราะเกรงว่าความร้อนจะลวกเผาไหม้มือเรา ความรู้สึกนี้เปรียบได้กับโอตตัปปะ คือความเกรงกลัวต่อผลของบาป สัตบุรุษผู้สงบระงับ ประกอบด้วยหิริโอตตัปปะ ตั้งมั่นอยู่ในธรรมขาว ท่านเรียกว่าผู้มีธรรมของเทวดาในโลก ข้อเตือนใจ การทำชั่ว เหมือนการเดินตามกระแสน้ำ เดินไปได้ง่าย ทุกคนพร้อมที่จะกระทำสิ่งต่างๆ ไปตามกระแสกิเลสอยู่แล้ว ถ้าไม่ควบคุมให้ดี ย่อมตกเป็นทาสของกิเลส กระทำสิ่งต่างๆ ตามอำนาจของความอยาก ก็จะประสบทุกข์ในบั้นปลาย การทำความดี เหมือนการเดินทวนกระแสน้ำ เดินลำบาก ต้องใช้ความอดทน ใช้ความมานะพยายาม ต้องระมัดระวังไม่ให้ลื่นล้ม การทำความดีเป็นการทวนกระแสกิเลสในตัว ไม่ทำสิ่งต่างๆตามอำเภอใจ คำนึงถึงความถูกความดีเป็นที่ตั้ง ไม่ยอมเป็นทาสของความอยาก เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ต้องใช้ความสุขุมรอบคอบ ใช้ความมานะพยายามสูง แต่จะประสบสุขในบั้นปลาย การทำกลางๆ เหมือนยืนอยู่เฉยๆ กลางกระแสน้ำ ไม่ช้าก็ถูกกระแสน้ำพัดพาไปได้ คนที่คิดว่า ฉันอยู่ของฉันอย่างนี้ก็ดีแล้ว ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร แต่ความดีฉันก็ไม่สนใจที่จะทำ เข้าทำนอง บุญไม่ทำ กรรมก็ไม่สร้าง วัดก็ไม่เข้า เหล้าก็ไม่กิน เขาย่อมมีโอกาสเผลอไปทำความชั่วได้ในไม่ช้า เพราะใจของคนเราพร้อมที่จะไหลเลื่อนลงไปในที่ต่ำตามอำนาจกิเลสอยู่แล้ว ผู้ที่คิดอย่างนี้จึงเป็นคนประมาทอย่างยิ่ง ดังนั้นเราชาวพุทธทั้งหลาย นอกจากจะต้องพยายามงดเว้นบาป เพื่อป้องกันใจของเราไม่ให้ไหลเลื่อนไปทางต่ำแล้ว จะต้องหมั่นยกใจของเราให้สูงอยู่เสมอ ด้วยการขวนขวายสร้างสมบุญกุศลอยู่เป็นนิจ คือการทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา เป็นต้น อานิสงส์การงดเว้นบาป หนึ่ง ทำให้เป็นคนไม่มีเวร ไม่มีภัย สอง ทำให้เกิดมหากุศลตามมา สาม ทำให้โรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียน สี่ ทำให้เป็นผู้ไม่ประมาท ห้า ทำให้เกิดศรัทธาในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น หก ทำให้จิตใจผ่องใส พร้อมที่จะรองรับคุณธรรมขั้นสูงต่อไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสสอนว่า บัณฑิตเห็นภัยในนรกทั้งหลายแล้ว พึงงดเว้นบาปทั้งหลายเสีย พึงสมาทานอริยธรรมแล้วงดเว้น เมื่อความบากบั่นมีอยู่ ชนไม่พึงเบียดเบียนสัตว์ และรู้อยู่ไม่พึงพูดมุสา ไม่พึงหยิบฉวยของที่เขาไม่ให้ พึงเป็นผู้ยินดีด้วยภรรยาของตน พึงงดภรรยาของคนอื่น และไม่พึงดื่มสุราเมรัย อันยังจิตให้หลง